ข้าวเขาหนาด้วย
ข้าวหนา ได้กี่อุ้มแล้วน่ะข้าวเขาอ่ะ
ไม่ข้าวไม่อุ้มมั้งครับ
อันนี้อุ้มสองอ่ะ
ใช่ครับ
เหลืออีกสองวิ่งนู่นนะ
ที่เขา
เหลือ
เหลือนี่ก็ไปอุ้มหนึ่งนะเกือบอุ้มเลย
สวัสดีครับผม ช่อง YouTube บ่าว ตจวครับผม นี่ครับ มันนี้มาเบิ่งศักดิ์พัฒนาโต เค เอ็ม บี ครับ ตัวก็ยังฮิตกำลังฮอตถึง เก่าก็ยังใช้ดีเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง กำลังฮิตกำลังฮอตอยู่ครับผม ตัวนี้ครับตัว เค เอ็ม บี ครับ เกี่ยวปะทาครับ คู่ตาครับผมคู่ตาลงแพ็คคู่ครับนี่มาแพ็คคู่ เจ้าของนะเขาบ่ห่วงหรอวะหยางามจังวะ ซ้ายบ่ห่วงเนาะแค่บ่มีงัว เกียดมาตัดเขาแหละ อันนี้มันเข้ามาแล้วอ่ะบอกว่างานมันเข้ามายังมาแล้ว
แล้วตู้เกียวไหนเนี่ย
ฮะเขาเข็นไปนั่นไง
ฮะ
คันที่ไม้อ่ะเทรลเลอร์ขาวอ่ะ เขาเข็นไปนู่นนู่น เข็นไปโอ้ยไม่เห็นหรอก พรุ่งนี้ถึงจะมาวันนี้ เข็นไปนู่นเป็นกิโล50ไร่นั่นตรงนั้นเลย เมื่อคืนนี้มันเข้าบ้าน4 ทุ่มนู่น40 ไร่เมื่อคืนนี้ มันไปเก็บไปของโชเฟอร์ ตายของซักครับผม ไปเรื่อยๆ ตายศักดิ์พัฒนาครับ เอา อยู่เพื่อท้อนกันไปครับ2.7 ตันนะพี่น้อง อัดเต็มๆ2.7 ตันครับเครื่อง260 260เทอร์โบครับผม ศักดิ์พัฒนา เค เอ็ม บี ครับ เป็นตัวเก่งของ หลายๆคนที่ชอบเล่นสักเนี่ยครับ ตามที่ผมถามมาเนี่ย
เกิดขึ้นแล้ว
ผมก็ถามไปคนขับว่าตัวนี้ดีที่สุดแล้วพี่ครับ เค เอ็ม บี ครับ โอ้ รถเกี่ยวอยู่ตรงนั้นเยอะเหรอ
ไหนครับ
รถดำทำไมยังวิ่งเยอะยังไง
ก็มีทางนั้นนะครับทางเมื่อวานเนี่ย
มัน มีกี่ตัวเนี่ย ร
มีตัวเดียวอ่ะ
ถดำ4 คันนู่นน่ะ
แล้วมันมีนู้นตัวนึงอ่ะหมวกติดท้องอ่ะ
โอ
มาจากไหนก็ไม่รู้
้
ก็มีตัวเมื่อวานนะพี่ ที่เกี่ยวตรงเนี้ย
ทำไมรถดำเยอะจังวะผมว่าเนี่ยวิ่งเป็นสายไปเลย ถ้าข้าวอย่างนี้ใครก็ใครเถอะเนาะ
ข้าวมันหนาใครไปไม่ได้หรอก
ข้าวเขาดีนะน่ะ ถ้าคูโบต้านี่อุ้มเดียววิ่งไล่แล้วอุ้มไล่แล้วอุ้มไปแล้วเนี่ย
ข้าวดีอ่ะ
วิ่งแล้วอุ้มอ่ะ
ไปรอบสองรอบก็เสร็จแล้วโควต้าข้าวหนา
ดูดิข้าวสวยจัด เราสวยไปกินเสร็จเลยคูโบต้าเขาบอกถ้าเม่นจะเกี่ยวให้แต่สวยมาไปกินเลยเนี่ย แต่ผมว่าดีนะถ้าคูโบต้าทำอย่างเงี้ยมาเกี่ยวทุ่งเดียว2 ตัวเนี่ยดีเสร็จเร็ว มันก็เสร็จเร็วเหมือนกันนะ เพราะว่าข้าวไม่สวยด้วย มันก็วิ่งไปวิ่งไป ถ้าเจออย่างนี้มึงเอ้ยปล่อยแต่ข้าวแหละ แป๊บเดียวก็ปล่อยข้าวแล้ว
ไปรอบสองรอบก็เสร็จแล้ว
อ๋อเดี๋ยวไปดูนะปล่อยข้าว ไม่มีปลาเลย ที่ไม่ลุงศักดิ์มาเล่นกับมัน กำแพงครับพวกนี้อยู่กำแพงอยู่คลองขลุง เขตนี้เล่นสัก เขาก็ใช้ดีใช้มา10-20 ปี เข้างามจัด ไอ้วันนี้มันต่ำมาแล้ว เอา โอ้มีนึงกาแฟ เดี๋ยวจะเอาอยู่ ถึง2,700ไหมเนี่ย
ห้าม
ถ้าอัดล่ะ ถ้าอัด ของไก่เขียวเจ็ดเลย ในนี้25เองดู เองดูเองว่าจะเกี่ยวตอนกลางคืนเนี่ยข้าวก็งามจัด รถอยู่นั้นกี่ตัวทำไมรถมันวิ่งข้าวมานู่น
ห้ามอยู่
ข้าวแกเพิ่งได้อุ้มเดียวหรอ สองอุ้มนี้ มันจะมีสามอุ้ม ถ้าอุ้มแกไปวิ่งกับคูโบต้าโอ้ย10 ไร่ได้อุ้มเดียว รถหลักเนาะดูแล้วมันรกเนาะมันรถอยู่เขา แต่มันก็ใช้ดีเลยแต่มันรก เคปี
ไม่เหมือนพี่ไม้แล้ว
ฮะ
ไม่เหมือนพี่ไม้แล้ว
อะไรนะ
มันไม่เหมือนรถต่อแล้ว
รถต่อมันดูง่ายไงมันโล่ง มองไป ทะลุอันนี้มองไปทะลุ แต่ทำที่เขามาที่นี่พวกไอ้ KM มันนั่นนะ มันใส่ชุดปรับระดับมาเลย แต่งหมดช่วงล่างก็ตัดเป็น200อ่ะ จัดของมันอยู่เนี่ย โอ้ข้าวแกสวยน้ำหนักดีด้วย รถเกี่ยวก่อนด้วยของช่วยเหลือโอ้ ลานของหมูเขาเลยยิงเลย ดูไม่จืด สไตล์ของซักครับผม ได้เขาสั่งเต็มเลย ข้าว2 ตัน 5เต็มเลย ยังไม่อัดนะถ้าอัด2 ตัน 7เกือบ5 โมงแล้ว เกือบจะ5 โมงแล้ว รีบๆหน่อย270เทอร์โบ ฮิโน่260เทอร์โบ แต่งมาจัดจานเลยนะแต่งสุดจัดเหมือนกัน ดันดีตามสไตล์มันใช่ครับแต่คนแต่งมัน ไปเขาของน้ำเลย ใส่จัดแล้วครับพี่น้อง ใส่จัดแล้วครับพี่น้องโหดสุดๆไอ้นี่ วัยรุ่นครับผม โหดจัดอัดเครื่องเต็มๆเลย ดูฟัง จัด ข้าวอย่างสวยนะครับสูตรนี้สวยเลยครับ มันข้าวลงมาพี่น้อง อ๋อครับผม ตัวสมควรครับเบิ่งมันไฟเราขึ้นไปคุยกับซูเปอร์นิดๆน้อยๆเอา ไอ้กาแฟป๋องหนึ่ง ตามสไตล์ของมันวัยรุ่นครับวัยรุ่น เขาวิ่งไม่ได้ครับบ่วิ่งครับ